โอว่าดับเขาก็เสร็จพอดี อะไรกับปากเขาไปกันกับไปเยี่ยม ตอนนี้เธอจะนิราชเสียแล้วนี่ ว่าดับเขาก็เสร็จพอดีที่เธอจะนิ
บรรยากาศที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของผู้คนในลานกว้าง แสดงถึงความสนุกสนานชอบใจ เสียงว่าบทหนังตะลุงสลับกับการร้องเพลงลูกทุ่งดังขึ้น ซึ่งมีน้ำเสียงลีลาในการร้องเพลงและขับกลอนไพเราะจับใจ โดยมีตัวหนังออกมาขับขานเล่าเรื่องตอบโต้ เล่าเรื่องกัน บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของการแสดงหนังตะลุงคณะหนังมงคล ตะลุงชาโด ซึ่งเอกลักษณ์ดังกล่าวได้ถ่ายทอดผ่านการขับกลอนหนังตะลุง การเล่นหนัง การเล่าเรื่องราวที่เป็นที่นิยมชมชอบของผู้คน ตลอดจนดนตรีที่บรรเลงมีความไพเราะติดตาติดใจผู้คน
ว่ากล่าวจากซองของนิยาย
เนื้อหาสาระของหนังตะลุงในยุคปัจจุบันนี้
นั่งได้รำ
ถ้าอยากจะให้ผู้ชมติดใจ ก็ หนึ่ง ซุ้มเสียง ซุ้มเสียงท่วงทำนองในเรื่องของการขับกลอนเนี่ย มันจะต้อง มีเสียงที่ไพเราะ ซึ่งหนังตะลุง ทุกคณะ ทุกคนอยากจะให้เสียงไพเราะแต่ว่าเพียงแต่ว่าคือบางครั้งพรสวรรค์มันได้มาไม่ไม่เท่ากัน นะครับสำหรับหนังตะลุงคณะของผมเอง ก็พยายามที่จะสืบทอดและพยายามที่จะไปฝึกในเรื่องของท่วงทำนองตรงนี้ จากอาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงถ้าเอ่ยถึงหนังอาจารย์สกุลเสียงแก้วไม่มีใครเลยที่ไม่รู้จัก
กล่าวกลับนางกว่าควันตอนนี้เกิดมีปัญหาเสียแล้วนี้
ทำนองท่วงทำนองขับกลอน การเจรจารูป มุกตลก นี่คือ สาระสำคัญของหนังตะลุงในยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของท่วงทำนองการขับกลอนเนี่ย มันมีกันอยู่หลายแบบ อย่างเช่นหนังตะลุงที่เสียงหวานหวานเสียงไพเราะ ก็พยายามที่จะโชว์เสียงในเรื่องของบทกลอนอย่างเช่นว่ากลอน นางเดินป่าก็ดีหรือ กลอน เขาเรียกว่าสมห้อง เป็นบทกลอนอย่างเช่นข้าวพระข้าวนางหรือ ยกนางเอกมา ขับกลอนตรงนั้นเป็นกลอนที่ใช้ของหนังตะลุงนี่เป็นบทกลอนที่ น่าฟัง นี่คือคือทำให้ผู้ชมได้จิตใจ
กล่าวกลับนางขวาควันตอนนี้เกิดมีปัญหาเสียแล้วนี้ ควงกำปีศาจบ่าวเอ๋ย ควงกำปีศาจกะไหลล้อนจำไม่ เชื่อเติดพี่ชายไม่ทำลายศักดิ์ศรี
มุกตลก มุกตลกก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะเราดูหนังตะลุงทั้งเรื่องเนี่ยบางครั้งถ้าหากไม่ได้ยิ้มเลยไม่ได้หัวเราะเลยไม่ได้คลายเครียดเลยจึงเชื่อว่าหนังตะลุงคณะนั้น ทำงานไม่ผ่าน พูดง่ายๆว่าไม่ผ่านกับกับการกับกับผู้ชมที่ผู้ชมได้ได้ได้ชม มันจะต้องสอดคล้องกันหมด
โคกอยู่ในตู้ ท่อมอยู่ใต้เตียง โคกอยู่ในตู้ท่อมอยู่ใต้เตียง ยาไออยู่นอกระเบียง นายกำลังมา กาวัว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 ช่องโรเซ่รอยกอกนาลวกคลอยกาวัวกาวัว ก็ว่ากาโว ไม่รู้เลยกูควักเป็นกาโวกาวัวกาวัวกาวัว
เนื้อหาสาระ เนื้อหาสาระของหนังตะลุง ของคณะผมเองพยายามที่จะสอดแทรกในเรื่องของ เรื่องราวในปัจจุบัน แล้วก็ผสมผสานกับเรื่องราวในอนาคตรวมไปถึง ในเรื่องของนิยายพยายามสอดแทรกธรรมะ อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อ ต่อผู้ชมพยายามที่จะหามาและก็หามาให้ใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะในยุคปัจจุบันนี้เราจะสังเกตเห็นได้ชัดว่า โลกสังคมออนไลน์เนี่ยมันทั่วถึง และอย่างคนที่ชมหนังทุกวันนี้ไม่ใช่เหมือนคนสมัยแต่ก่อนคนสมัยแต่ก่อนเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวน
ศีลจะดีเพราะมีธรรมคำเป็นฐาน
อาจจะไม่มีโอกาสได้ไปชม
เชิดดวงมาให้ปองคุณวิสุทธิ์ศรี
ทีวีไม่ได้ดูทีวีไม่ได้ ดูอะไรที่เป็นเรื่องราวข่าวสารเพราะฉะนั้นหนังตะลุงพยายามที่จะ ค้นหาเพื่อที่จะมาถ่ายทอดผ่านสื่อตัวหนังตะลุง
เขาทำชั่วเอาไว้บ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาสิ่งที่ดีๆเขามีอยู่ เป็นประโยชน์แก่โลกบ้างอย่างน่าดูเรื่องชั่วๆอย่าไปรู้ของเขาเลย
เพื่อไงลูกได้บวชกายนะลูกนะ ลืมว่าคนที่จะเป็นกษัตริย์คนที่จะเป็นผู้นำจะต้องมีทศพิธและก็ราชธรรม และจะต้องมีครอบครัวและก็จะต้องมีลูก เราเองเป็นผู้นำเป็นผู้ปกครองประเทศชาติ การที่เลี้ยงดูหรือว่าการดูแลพี่น้องประชาชนเหมือนกับการที่เรารักลูกของเรารักลูกของเราอย่างไรจะต้องรักพี่น้องประชาชน
เขาทำชั่วเอาไว้บ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาสิ่งที่ดีๆก็มีอยู่ เป็นประโยชน์แก่โลกบ้างอย่างน่าดูเรื่องชั่วๆอย่าไปรู้ของเขาเลย
คนตะลุงชาโดจากการที่ได้ อ่าไปได้ดูได้ชมครั้งก็รู้สึกว่าเป็นหนังที่ เอ่อ สามารถที่จะพูด บท ได้มีการรมคมคายแล้วก็รู้สึกว่าใจน้ำเสียงนี่ก็สมบทบาทเด็ดขาดดีเสียงนี่เจว
กล่าวกลับนางขวาควันตอนนี้เกิดมีปัญหาเสียแล้วนี้
เสียงใส เป็นหนังที่เสียงใส เสียงค่อนข้างสูง เหตุผล ในการพูดในการจาก็รู้สึกว่า เหมาะสม ทำได้ดีพอสมควร
เพื่อไงลูกได้บวชกายนะลูกนะ ลืมว่าคนที่จะเป็นกษัตริย์คนที่จะเป็นผู้นำจะต้องมีทศพิธและก็ราชธรรม และจะต้องมีครอบครัวและก็จะต้องมีลูก เราเองเป็นผู้นำเป็นผู้ปกครองประเทศชาติ การที่เลี้ยงดูหรือว่าการดูแลพี่น้องประชาชนเหมือนกับการที่เรารักลูกของเรารักลูกของเราอย่างไรจะต้องรักพี่น้องประชาชนเช่นนั้น
หนังตะลุงก็แสดงคนเดียวไม่ได้การแสดงหนังตะลุงก็เลยถึงบอกว่าเป็นคณะคำว่าคณะเนี่ยจะต้องอย่างน้อยๆจะต้องมากกว่าคนมากกว่าหนึ่ง ต้องเป็น สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนังตะลุงในยุคปัจจุบันนี้นำเครื่องดนตรีเข้ามาสอดแทรกจากแต่ก่อนเป็นเครื่องห้า ทุกวันนี้นำดนตรีสากลเข้ามาอย่างเช่นกีตาร์เบสกีตาร์ กลอง ซึ่งเป็นกลองกลองของดนตรีสากลแล้วก็คีย์บอร์ดมาผสมผสานตรงนี้เพื่อที่จะให้เครื่องดนตรีมันน่าฟังมากยิ่งขึ้น การบริหารจัดการก็อาจจะยุ่งยากพอสมควรเหมือนกันกว่าที่เราจะทำงานกันได้เป็นทีมเพราะ อย่างเช่นชิง สองขวา ถ้าเราตีจากชิงชิงฉับหรือว่ามาเป็นฉับชิงเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างสะดุดเพราะฉะนั้นความสำคัญของดนตรีนี่สำคัญทุก ทุกทุกชิ้น ทีนี้เรามา หล่อหลอมรวมกัน แต่ละคนแต่ละคนต้องมีการฝึกซ้อมการฝึกซ้อมเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ ไม่พร้อม เราก็หาเวลาอย่างเช่นว่าถ้าไปแสดง คืนไหนก็ตามที่เราไปถึงก่อน เราจัดเตรียมในเรื่องอุปกรณ์ต่างๆพร้อมเราอาจจะได้ซ้อมเพลงในเวลานั้นเพราะ ทุกวันนี้จะให้นักดนตรีเนี่ยมาเล่นหนังตะลุงอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เพราะ งานหนังตะลุงไม่ไม่ได้มีมากมายเหมือนแต่ก่อน ยุคปัจจุบันนี้นอกจากว่าหนังที่โด่งดังจริงๆแล้วอาจจะมีงานเข้ามาเยอะ ทำให้นักดนตรีเนี่ยอยู่อยู่กับหนังตะลุงอย่างเดียวคือเป็นอาชีพหลักแต่ในยุคปัจจุบันนี้ก็เราก็ได้นักดนตรีอย่างน้อยๆก็นักเรียนนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ กลางวันเรียนแต่ว่ากลางคืนเนี่ยไปทำการแสดงหนังตะลุงก็เลยทำให้การฝึกซ้อมต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ ไม่ได้ดีเท่าที่ควร แต่ก็ทุกอย่างมันสามารถจะลงตัวได้คืนแรกอาจจะมีปัญหาแต่คืนหลังๆเนี่ยเริ่มที่จะลงตัวการบริหารจัดการก็ จากยุ่งก็เลยกลับกลายเป็นเป็นเรื่องปกติ เพราะการทำงานกับคนกลุ่มมากเนี่ยคนส่วนมากแล้วเนี่ยมันจะต้องมีปัญหาแน่นอนไม่ว่าจะเป็นงานหนังตะลุงหรือ งานอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ความรักและความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นหลังฉาก ถูกถ่ายทอดไปยังตัวละครหนึ่งที่ถูกเชิดผ่านฉากกั้น เพื่อเป็นเครื่องบันเทิงให้ผู้คนมีความสนุกสนาน กลับบ้านไปพร้อมรอยยิ้มแห่งความสุข ตลอดจนสัมผัสกับเอกลักษณ์ของคนเล่นเงา เพื่อที่จะร่วมสืบสานและสืบทอด ไม่ให้มรดกอันล้ำค่าสูญหายไปตามกาลเวลา เหลือเพียงแค่ความทรงจำกับคำว่า หนังตะลุง
ใจไรสมบัติ ไรก็เขามีจันว่าเสีย สิบแปดอิน เอ้ยสิบแปดอิน